กันบ่มานี่นะ
จ้าเถอะนะ
บ่
จ้าไป จ่อยเลยนะ
เอ้ยตู้มารับเอาเสยติ ใช้บ่น้ำมันเบิดตู้นี่ บ่
ทำว่าบ่ได้ทำว่าเขาใส่ว่าเขาใส่บ่จิรอกฮอดจิรอก
ทุจ้ากันทุจ้ากันสบายดีป้าลุง <laughs> เอ้าแม่ยังไม่ได้เห็นยัง สบายดีและสวัสดีเด้อป้าลุงเอ้ย เอฟ ซี ทุกๆท่านและ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องป้า จ่อยเด้อป้าลุงเอ้ยเนาะ เอาไปกินเลยไปกินเลย นั่นคือมีวาดได้เลยนะให้มันแน่ เสร็จมันนี่ผู้ตู้ก็ไม่ตู้สิเมื่อละบาดนี้เอ้า ไปเลยไปหาเกิบหาเกิบนะฉันสิไปน้ำเล่านะ
ให้เกิดนะเด้อ ให้เกิดนะเด้อ
อีไห่เอ้ยผู้ดังแดงคืออยู่เฮ้ย
ใช้เกิดกันนะใช้เกิดนะลูกมันใช้เกิดไปหาไป
ปะปะ
ไป
ไป
ไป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 
เออเออ
ไปนาลูกเนาะ
ไปไป ไป
ไปนาแล้วล่ะเนาะ
ไปเกิดหน่อยไหน
ใช้เกิดกันนะลูก
เอาเออเด้
เด้
ไปใช้
เออไปหน้าใช่ไหม
ไปได้ค่ะ
บอกพ่อไป
บอกพ่อไปบอกพ่อหมดไป
ห่านให้ใช้
ใช้ใช้ใช้
ใช้เกลือไว้
ใช้เกิดมา
มาให้ไป มาให้ไป ฮะ
เข้าไปไปว่าได้ว่า
ยับมาอีกเนี่ยพัดลมนะ
จะกลัวจะเนาะแบบนี้
อืม
เออเรื่องมึงไม่ใช่น่ะ
เบิ้ง บุกบับอ๋อสิไปปะแล้วบาดนี้เฮ้ยลูกเฮา
เมย์เลย
สบายแล้วบาดนี้อยู่แล้วไม่ตู้ก็ไล่
ได้ยังไงเนี่ยเนาะนะ เป็นชาวเลยเนาะ
ไป ฮะ
นี่หลังมักมักที่เนาะ
ไป ไป บอกพ่อก่อนไปใช่ไหม
บอกพ่อ
บอกพ่อแม่ไป
พ่อไปไป
จับไปนี่ไปหาแพทย์เลยให้ไม่ตู้
สิไปใช้หรอ
ไปนะใช่ไหม ไปนะใช่ไหม
อีหล่าสิไปใช้
ไปเกือบใกล้ห้างก้อนใช่ไหม
มันแกน้อยฮะเด้อ
บอกดู
ชมหมอก็ยากชมเนาะ เอาป่ะ เจ้าพ่อ
เอาไปแล้ว
ชมเลยนี่หลานกินมันมักกินได้หลานชม น่าจะว่าเนาะมันมักกิน
นั่นแก้เรื่องของวันเลย
อืม
เอาไปสิอม
เดี๋ยว
ไปสิอมลูก
โยชนะไปแล้วใช่ไหม
ไปได้นะ
ตัวห้าเต็งใช่ไหมนะ
ตัวห้า
บาง
บ่
พุ่นให้ตู้พุ่นให้ตู้พุ่น
แม่มานั่ง
เฮ้เจ
พุ่นให้ตู้พุ่นเจ
อีหลาไปได้แม่ป่ะจ้ะ ไปได้แม่ตู้
บอกพ่อใส่กระยาเนาะยำลูกตีนเนาะ ยำลูกตีนเนาะตู้ตัวประจักษ์
บ่ตัวนั้นมันเรียกตัวนั้น ใช่นี่ได้ใช่นี่ได้ใช่นี่ได้หน้าบุ เจ็บเป็นตลาด
ย่างเลยจ้ะ
ไปปะนะพ่อหอมไปพ่อหอมไป
พ่อหอม
พ่อหอมไปพ่อหอมไป
มาหอมเลย
พ่อหอมไปไป
หอมเลย
ไปไปไป
หอม
พอหอมไหม
อันนี้ย่างไปเด้อดิ
ย่างก็ปีดิ
ลูกสาวผู้เดียวอยากไปแล้วคนนี้อยากไปแล้วพอบุญกับบ้านนั้นอยากไปแล้วไม่ตู้กับบ้านนี่อีน่ะ
รถกับสาวคองสาวทองยุดเลย
อืม
ย่างเลยจ้ะ
ย่างเลย มาแล้วมา ไป
อ่าไป
เราถือกล้ากลางเว้นตลอดกะบ่อื่นกะ
ดี
ไปกับพ่อบุญ
ป้าคืนบ่ก่อน
เปลี่ยนเลยมันเปลี่ยนเลยเปลี่ยนเลย
ฮะ
มันเป็นมันเป็นมือเดียวเองมันตื่นมาทัน
อืม
ฉันบอก
มื่นกับเช้าคือเก่า
โอเคโอเค
เอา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 
โอ้ยมาแล้วมาแล้วว้ายบุญไปมาแล้วบุญไปมาแล้ว
เอาไปตู้ไป
เอาตู้ไป
โอ้ โอ้ย่านพ่อตู้ไปปะเลย
โอ้ตู้ไป
ยังยังอยู่ยังอยู่อยู่ถ้าท่านน่ะไปลูก ปะแล้วท่าอยู่
ถ่ายอยู่น่ะ
นี่ที่ตู้อยู่ไหม
ก็เกินไปเจ้ากับพ่อกับแม่ไงนั่งหัวโลงอยู่
เอากวดเข่าลานกู เอ้ย พูดได้หลานก็ได้
พ่อให้พ่อชื่อน้ำมันใหม่มาตู้รถ คือนะยังยังท่านเห็นท่านไปแล้ว
ถ้าไปหื่นได้ เอ้ยเบิ่ง เส้นน้ำตานะเบิ่งเบิ่ง
เอ้ย สามตาตื้น สามตาตื้น
ก็เปินไปเจ้ากะ เนาะ
กวดครับที่
บุ้มบุ้มเข้า
ไปไปไป
บ๊ายบายบ๊ายบายพ่อบุญทีนะบ๊ายบายแม่จ่อยทีอ่ะ
ไปตู้เด้อ
เนี่ยเราไปปะแล้วบัดนี้เอ้า
ตู้เด้อ
เราไปปะบ่รู้บ่
ย่านไปปะเลย โอ้ยเราถ่ายอยู่ เออจับจับ น้ำน้ำน้ำแล้วเห็นประตูเลยเลยน้ำแดงมันล่มดีแล้วบ่านี่เห็นประตูเลย
เนี่ยถูกก็บ่ทิมันหมดจื้อนี่
ของยีหลามันเอาลงแต่รถเมื่อคืน
โอ้ยใส่ตู้เย็นนี่ก็ ซื้อมาได้แบบชีซื้อ
ชาเขียวเบิดแล้ว
ชาลำเพิ่น
ว้ายไปปะแม่จ่อยแล้วอันนี้
เอาบ่ได้ถือหมวกช่างมัน เอาบ่นางหมวก
เออหมวกกันนะเอาเอาใส่หมวกกับพ่อแล้วมันมันไม่ได้เลด
บ่ได้แดด
ปะอะไร
มาเด้อ
ปะไร
ชาติบ่าเพิ่น
บ่ดังบ่
โอ้
ไปไปที่รถบ่ถาม
ย
อืม
ไปทางใด
เฮ็ดบัดนี้เอาจะทอดลูกหลานหมวกนะ
เอายังนั่งนั่งห้องเด้
บ๊ายบายไหมบ๊ายบายพ่อบุญนะไหม
เอาไปบ้านพ่อบุญเด้
ไปบ้านกัน
มาอยู่
บ่ให้ใช่ได้นาง
บ่ใส่ก็ได้
มันบ่ได้แหลดมันเป็นหยังเนาะ
ก็หา ได้บัดนี้
อึ๊บรถกี่ห้างเราเนี่ยเพราะอะไรรับลาน
ห่าน
โอ้ย
นอนนั่งนะ
อ่ะบ๊ายบายบ๊ายบาย
เอาบ๊ายบายนะ
โอ้ย
บ๊ายบายบ่ดินี่
ย่านบ่ได้ไปวะกอดคอไว้อยู่ล่ะ ว้ายยิ้มเปื่อยๆโอ้ยช่างเด้ มาเอ้ย
ไปแล้วยิ้ม
ยิ้มได้ดีใจได้ ให้พ่อตู้ลงมาก่อนย่านพ่อตู้ไปปะ สบายดีพ่อบุญ
เลยสบายดีพี่น้องเลย
คลิปนี้ก็สิสต็อกแม่งก่อนนะพี่น้องไปเจอเพิ่นอยู่หน้าอีกพุ่นแหละ เฮ้ยดูข่อยเนาะ ไปแล้วพี่น้องไปอำหลังเพิ่นคือเก่า โอเคจ้ะพี่น้องเนาะเดี๋ยวไปเจอกันอยู่หน้าพี่น้องเลยบัดนี้ เอ้าพี่น้องเอ้ย ทางมาสิย่างไปหน้ารถพอบุญค่าได้แง่ง
โอ้แต่ยากแท้เนาะ
เกินไปพ่อเอ้ย ทางเป็นตุ่มพี่น้องเนาะ
ข้าวมันนั่นอีกเยอะ
มันเป็นดุมแห้งเด้ ให้เขาเจ้ามาส่งดินเขาก็บ่กล้ามา <laughs> โอเคพี่น้องเลยเนาะเดี๋ยวไปเดี๋ยวไปพ่อวาสนาอยู่หน้า พี่น้องเลยมาฮอดนาไปที่เรียบร้อย ต่อจากอยู่เฮือน
สบายด
ไปใช่ด้วยนะ
ี
<laughs> มาย่างนะแม่ลูกว่าอยากมานาว่าย่างนะ
ไอ้ยาง
มาจ้านะแม่จ้านะแม่
ยางให้ปลาดุงเมืองดู
ดีดติดตาไอ้ข้ามตึงตึงเช่าผู้
นะคนศิลปินใหญ่อะ อะ คนมันจะเป็นศิลปินมันก็ต้องเป็นอย่างนี้เนาะ มากะ แนมไก่แนมกา สี่ไก่
หาไก่น้อยว่าใช่ไก่น้อยเจ้าลูก
สี่ไก่น้อยเพิ่นนะไก่น้อยสามตัวนะ
ไปทางไหน
อ่ะแม่นจักกันต่อเจ็บเจ็บมันนะ
ใช่ใช่ ฮะ
ถ้าอยากเอาไก่ตอกให้อีกว่าพลอยนางบ่เอา
มันอันนั้นมันมันมันอยากศัตรูกับหมาตัว
อืม
ไก่ตอกนะ มา มันเป็นตัวผู้ตัวแม่ตัวแม่
หยุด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 
เขามันเป็นตัวแม่เพื่อไทยรับไปเอาตัวผู้ไปใช่
เบ้า เบ้าน้ำมาเลย
มามาเห็นบ่ได้มันอยากขึ้นนกเด้
คือนกมาไล่เนาะ
มาบ่ได้
ใหญ่แล้วลูก
มาพี่เด้อละ
พี่มาจับพี่มาจับไหมพี่
มาพี่ มาพี่ ใกล้ๆมาเลยนะ
ครับไก่อูน้ำข้าวอูเลยนะ
ฮ่าฮ่าฮ่าโอ้โอ้โอ้บเดี๋ยว
ฮะ ฮะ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 
ฮะ
ห่าน
เจ๊
แห้งหลายตูทับพ่อใส่หัวมันนั่นนี่เว้ย
ถามมาชื่อแล้ว
อืม ถามชื่อ
หืม
นี่มาจ้างเนี่ยมาย่างมาย่างแม่มึงดูลืมนะจ้าง
พวกเขากับมันเน่าอะไร ว่าได้อยู่ที่วันนี้เน่าไป
มาพี่มา ไปกินน้ำเอาพี่
อยากกินน้ำนะน้ำน้ำน้ำดาวาวนะแม่เอามาให้อยู่นะ
พี่พี่พี่น้ำดู เบิ่งบ้าให้กินน้ำนี่ไว้ น้ำหัวเสือจำได้นี่นะ เติมพลังเติมพลังก่อน
คอยเด้อ คอยเด้อ เห็นไหม
ตาเลยลูก
อย่าถอดออกมาไหม
อย่าถอดออกมาเลยเจ้ากินปูเป็นได้อำถอดออกมานะ
มานี่
คือ มาไล่ไก่บ่
พอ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 ได้พอได้
มาไล่ไก่กินข้าวบ่
พอได้
ข้าวออกเบิดเลย
ไก่นั่นทำไร
ถังหัวด้วยจังไง
นกกันที่
นกลายดิ
นกหลายนกกระจาบในนกนกป่าเนี่ย
แม่ตู้ว่าว่ารถบ่มีน้ำมันหรอกปะเอาซาปึงแล้วแหละ
บ่
ฮอดบ่คุย
หลาย คนหมดสำคัญนกได้ดิเออเนาะ
<laughs>
ขนาดมีตู้นางอยู่ก็ยังบริสุทธิ์เนาะตู้ตู้เป็นคนขับ
แล้วชวนนั่นไปตู้ว่าชวน
เออ
รถดิ
ประตูประตูเขาก็รับมาคว่ำดีกว่าเลยนะ
อืม โอ้ยเนาะลูก
อย่าว่าหลานเลยนะ
ตู้เป็นคนขับรถด้วยแล้วก็บ้านประตูคนเนี้ย
อือประตูว่ารับคว่ำไม่ยาเลยประตูไปเอาว่าประตู ว่าจักตัวขับรถปืนยังว่า
ไปแล้วนั่นนะอยากได้เกิบนะ
เอามาพี่เอามาพี่เด้อ
เอามาให้ เอามาให้
เสะบ้าง โอ้ยโอ้ยตูนนี่ ไปไป
อย่างง่ายแล้วว่าให้ใช้ว่ะ
หมักบวบมันมาทางมาเนาะย่าวไปดีลองบวบแล้วนะ
ยาวบวกอันนี้เลย
ย่าวขัดไปดิ
อืม
แกกินเครื่องชีวานเนี่ย
ได้แล้ว
ไม่ใช่ แต่กลับนะบวบนั่นนะแม่เนาะ
อืมกลับนะ
ดูโจบานอื้ออีกแล้วปุ๊
เฮ้ย หวานอื้อแล้ว
<laughs> อย่าว่าอื้ออีกแล้วดูนี่
อืมใช่
ใช่ใช่บ่ได้เอาว่าขนมลิงมาตอนนะบ่าวนะ
งั้นงั้นถุงเดียวให้เอน่าถุงหนึ่งกิน
ว้ายไปเตอะไปหาลิงวะหาหาเพื่อนมาลูกว่ะ
เพื่อน
มันมันหาเล็ดมัดให้กันเชยวะ พามีตู้ไปเด้พอตู้วะหาหัวงอกให้มีตู้วะ <laughs>
กูยอมเจ้าหัวกูแล้วนะกูย่าน
ฮะ
เดี๋ยวเรื่องย่านมันใครมันหาหัวให้
เฮ้ยเฮ้ยอันย่างลูกหลานย่างย่าง ย่างจ้า
เป็นย่างเมื่อแล้ว
ย่างจ้า
ย่างมา มาอะไรกับย่างแล้วเนาะ
แง่นได้วะ
ดุ้มดุ้มเนินมา
เพิ่นแง่นละ
ย่างยักห้องเลย
รถกี่ห้างวะนางว่า <laughs> รถห้างยังก็ขี่ได้อยู่หลายได้ห้างวะรถวะ <laughs> แล้วตั้งห้างวะดูว่า อืม
เอ้ย เต้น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  มวนนะมาเลยก็ห้องกะก้าแล้วได้
เอาดีใจคือหยังนี่วะ
ยินตัวได้ยินบ่ก็ดีนะ ห้องห้องหลังครับ ห้องตัวห้องนั่น
โอ้พอตู้แล้วต้มหอยแล้วเนาะ
เออ
เอาแล้วตีเข้าเขาก่อน
โอ้มันติดประตูได้ไหม <laughs> จนแล้วกูได้ไหม
ราชิชุบเท้า เอาซึ่งดึงแท้ดิ
จ้าเนี่ยจ้าเนี่ย
ฮะ
จ้าแน่พ่อมึง
มันยังนะ ไอ้
จ้าสิหรอ
อยู่หันบ่ใช่ไหมฮะ บ่
ใหญ่แล้วขับรถบ่ดี ใหญ่แล้วขับรถบ่ดี
ไป ไปลงมาลงมา อ้าว
ขับรถไปขับไปชีไปจักแล้ว
อยากนั่งนะ
ตึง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  อืม ไอ้ราคาตัว
ไม่อยากตกพอดีว่ะแต่
ราคาตัวมาบ่
ไม่อยากตกอยู่ในประตู
ยังชิมาน้ำดังอยู่
ฮะ
พาว่าอย่าอย่าอย่าให้ไม่ตู้แช่เข่าเลยว่ะอย่าเฮ็ดเอเล่เยอะว่ะ
ไม่ใช่นะเขา
เขาชมคู่ก็มีได้ไหม
เขาคู่ขาวก็ยังอยู่เขาคู่อะไร
เขาชมคู่นี่สีหอมคือใบเตย
เออ
ทองว่าอยากกินขนมมกเฮาว่าชำบ่ค้านก็เฮ็ดแล้วแหละว่ะ
เออ
มะพร้าวก็มีกันบ่เฮ็ดและกันเมื่อยแล้วว่ะ
เฮ็ดแม่มาไปตองกันยังหลายนึง
แต่หันกะวาสนาห้องกว่ากวกอยู่
เออ
เพื่อสิได้ห่อจนก็เละ
บ่ไกล เอ
ไปตองบักห้ลายนึงไปตองนางเหี่ยวถึงที่เฮ็ดมาเฮ็ดรถ
ยบ่ไกล ไก่แจ้ตัวน่ะสองตัว
เอาขนมมกกับปั้นเข่าได้ล่ะ
เออแล้วเฮาสิเอาเมื่อเฮ็ด
เออ
ใบตองยังบ่
เอายังได้ไปจะเฮ็ดยังมัน ใช้ตู้เย็นแม่กูยังเหี่ยวอยู่ หากระใส่เท่านี่
ตู้แล้วตาสิกินกี่ไข่น้ำได้บาดเอ้ยมื้อนี้ <laughs> เฮ้อติด
เจ้าก็จะใส่ร้ายใส่จักทองพักให้กับปันได
เฮ้อว่ะ
มันก็มีแต่เหยื่อละวะ
สุดเท้า
มะเขืออีก
สุบสุบเท่า
เออ
บ้านเฮาเอิ้นสุดเท้า
ซอยแรก
สุบเท่า กินเป็นบ่ป้าลุงเอ้ยกี่ไข่น้ำมาจ้ะ <laughs> ขนมเท่าขนมเท่าอ่ะขนมสลายบ่ตู้กะว่าจนเฒ่าแก่น้อยเขาจนนั้น
<laughs>
ใช่ใช่
ใช่รถซิ่งเหรอลูก
เอาเขียคือเท่าแล้วก็ว่าเท่าเลย
เออขี่รถซิ่งในบ้านนี่เนาะเห็นอยู่
ขี่แน่หอบหนึ่งสิบนาทีสาวพันน่ะ
อ้าโธ่
กับอีหลาดิ
แม่นแขวเพิ่นเลย ยิ้มเปิ้ยิ้มเปิ้เลยห้องกากากเลยเพิ่น
กี่อีหลาที่ที่ พื้นได้กับอีหลาเนาะโอ้ยถือกันได้กับอีหลา
ซื้อมาโลดเป็นหยังแพงแท้บ่
จัก
ซื้อมาขี่เลื่อนเฮือนตัวบึ้นๆโลด เอ้อ
ไม่มีรางมันเนาะถึงว่าจะมึง
อ๋อก็ขายเบิดนั่นแหล้วเนาะ
ดังไถขี่คือเดินไปนี่นะ
กันบอก
มันเป็นรถ
อ่า
รถไฟฟ้านะแม่
อืม
เสียแบต มึง เออแบบสั้นละ
รถที่เขา เอาจักรอันตัดหญ้าเห็นเนาะขี่ใช่นะ
อืม
เขาอยู่ได้นั่นก็ เสียงมันนั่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 นเขาอยู่
อย่าดึงชาติ
ใช่ตัวนี้โอเค
กลัวโลกนะ
ไหนเบิ้ง อืมสัตว์เป็นเหาะ ไหนพ่อไปแล้วพ่อพอเรียกแล้ว
ไปละ
อ่า
ถ้าสิไปได้ลาหอมขึ้นชื่อนะจับมาหอมมันเปิดให้ดินตายไปนะ
คาบุ่มบุ่มอยู่ตอนออกมา
อย่ามาได้มาลาหอมไปซื้อเทลาบอกขึ้นไปน้ำดอก
พี่เสียเพิ่นไปติ
อืมให้ลาหอมพอดี
เสียโคตรยังหมูกุ้ม
ไหน
ความคิดดื้อของเจ้าฮะ
มาเขียบตาตีลายช่างบ้านนี่บ่บ่ใหญ่ลาวที่หลุดนี่ไม่ตู้พิษเอาเบิดเลย
กระเป๋าดูกูสิเอาไปปิดอีกว่ายังอยู่
ตัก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 บัด
ได้อยู่เนาะ
จงไว้วาสนาปิดจงว่ะ
อืมเฮ็ดได้ให้นะเฮ็ดได้ให้นะเฮ็ดได้ให้นะ กองเห็นว่าไปตู้เห็นว่าไปตู้ล่ะ
มามามา จ้ะจ้ะอ้าวจ้ะ
กองก้นเอาน้องบ่
ก็เดี๋ยวนอกอันนี้ จ้ะอันนี้
เฮ้ๆดิ
งาม
มือนั่นนะ มือกันเจ้าว่าว่าเดี๋ยวแม่ตู้สิมาเอาเด้อนะ จะฮู้ว่ามันเผาอีผ้านั่น ผ้าตากผ้ามันก็นั่งเผาแล้วแม่
ขวานหลายแม่
ผ้า ผ้าแล้วอัน
ตามไปตู้จีบ่าวว่าตี
มันมีมีตังอันขาหักน้ำหันอันหนึงนะ
เออคุย
ก็นั่ง
อืม
ไปเลย เบิ้งที่ถ่ายเอาคลิปมันก่อนว่ะ
อืม
ผ้าว่าตัวตัวพัดแล้วแล้วก็ต้มนะแล้วแล้วก็สิไปตากผ้าว่ะ
อืม
มันก็เผาแล้วมันก็ผ้า ผ้าอยู่หั่นเด้อ
จีว่าไปตู้นั้นมาแท้วะเนี่ย
เออ
เจ้าสิเอามะเขือแล้วมะเขือทึ่งเลือดพุ่นหรือว่าครับ ตัวที่ไข่บ่
ตัวบ่ได้แล้วใหญ่เลย
อืม
ตัวบ่ได้แล้ว
ตัวบ่ได้ได้ชาวมาบ่เมืองก็คือบ่บ่บ่นั่นโลดบัดนี้นะ
เออ
ถ้าเอาของแท้ของมาแม่เอ้ย
เบาเมื่อเอา ข้องอีดอกเนาะ
มันสิแล้ววะ
โอ้ยบ่ลางบ่ ข้องไปตู้อีดอกบ่ลาบ่ แต่บ่ได้คุกแท้เฮ้ย
อ่ะเห็นยังให้บายบายเนี่ย บายบายไกลเลย
ลายไก่ลายไก่
ไกลบ่วันนี้บาย
ได้
ขี้ดื้อบ่มันไก่เอามาใหม่นะ
ไกล บ่ดื้อเลย
บ่ดื้อ
มีแต่ไก่กันนี่มัน
เอามาไก่
บ่
ไก่กันมันแต่ไก่เต้มันไก่มันแปลกเนาะไก่น้อยๆเนาะ
อืม
มาแบบขันนี่นะกันนะ
อืมเอามาให้ประตูพังเสียงมันคัน
อืม
นะวะ
คันดีเด้ถ้าว่าเขา ขังไว้ว่านนี่มันมันบ่พอกันใหญ่เนาะ
<laughs>
พอกันใหญ่นี่มีแตะม้อยบัดนี้
ว่านี่รถ
ย่าน
มันบ่ปล่อยมัน
เห็นไก่
คันเอาคันเอารถบ่ปล่อยได้รถ
คูคู
ไปเป๊ะ
ใช่ดุ
ไหนอืม
อ่ะย่างย่างป้ามือละย่างป้ามือละ โมแมนรถประตูหัวว่าคือมีน้ำมันแท้ วะได้ว่าน้ำมันเบิดใบแล้ววะ มาพี่น้าประตูใช่หรอ ตู้เออติ
ตู้ ตู้บ่นางบ่ ตู้ถูกเท้า
หึ
อืม เออ
เบ้าจ้ะ อยากออกอยู่ครับ
มีหยังเฮ้ยว่าหยัง ป๊าป๊าป๊าว่าหยังอันนี้ฮะ ตู้มาเกลือก่อน
ห้องตู้อะห้องอยู่หาห้องดู
ห้องเนาะ
ประตูเอ้ยใช่หรอ เอาอยากไปนำดาวอ่ะ
ไปดาว
มาดิ
ไหน
เจ้ายังชิลงมาอยู่
มาแม่ที่ได้บอกเขาว่าให้ประตูมากัน
ที่ประตูแล้วบัดเนาะ
ที่ประตูแล้วมันบ่อยู่ด้วย
คนน่ะแข้งประตูล้นยักษ์ว่า
ใช่กับกูนั่งไปกูไปเข้าก่อนมันไม่ได้อยากจ้ากูเลยไอ้ประตูเข้าไปโดยมันจ้าประตูได้มันคันจะประตูได้ จะว่าคนขับรถ ไอ้ตู้เมาแล้วมันยังบ่ปากปากหัว ไปว่าไปว่ามันถืออยู่ได้เอาตู้ไปโดนพื้นได้
เห็นว่าไกลตัวน่ะ
น่ะไก่ด่าน่ะไก่น้อยน่ะไก่น้อยกุ๊กกุ๊กน่ะ
อืมนั่นแหละ
ไก่เตี้ยคือกันได้นี่กันเนาะ
อืม กันนะ
เดี๋ยวดู
พื้นเลยพื้นเลย
อยู่ไกลอยู่เฮ้ยอยู่ไกลอยู่คุกมาอยู่นะ
โอ้ย
เออเหลือจากมันมา
นี่
เฮ้ย
ขอ
เดี๋ยวมันอยากไปน้ำเจ้านะ
ก่อน
เจ้าเจ้า
ตู้ชุบเท้าก่อน เด้อ
คือข่อยเอาลงข่อยก็ไงหนึ่งอ่ะ
ตู้กินกันได้ตู้กับข้าว เออเออเออ
ว่าเนาะกินน้ำเพื่อนเขากินนี่เนาะ ใหญ่เลย
เราเราอยากกินชุบเท้าเนาะอย่าแล้วละ
หืม
กำมันมุน โอ้ยเราจะนี่เลยออกเอง
เย็นคักเจอตัวนี้เนาะ
อืม
อองอององแององแองบ่ลูกบ่
ให้พอเพิ่นเจ๊บ่ว่านี่โอ้บ่ไหวเพิ่นว่าคัดแคน
นั่นสิ
เองได้อ่ะ
สามสี่คนเอาเพิ่นผู้เดียวติ ว่าบ่ สาวคุกสาวหล่าสาวคุ้มบ่ อาท้องบ่นางบ่ อาจารย์ทิศทางก็อยากไปน้ำแท้เนาะใหญ่เลยเนาะ
เป็นไงล่ะติดดินเด้ ติดเกม
มาพี่มาพี่มาไว้
ฮะหญ้าจะจะเอหญ้าเฒ่าไว้ จะเอตู้เฒ่าไว้ หาตู้เฒ่าจะพุ่นน่ะ ฮะ
มาพี่มาพี่โอ้ยโต๊ะมันนั่นน่ะมันเงียง
จะนะแม่ดู
มันบนจะสู้
ผมต้องชื่อมันตัดผมเรา
มันมันแทงมัน
น่ะตู้เฒ่าแนมมึงล่ะ จะเราน่ะแม่ จะเราน่ะแม่
ไปอยู่ด้วย เพิ่นขี้ดื้อเนาะมันน่ะ
อืม
แล่นทันแล่นนี่ขี้ มันบัดแคบไง คืออะไร อ้าว โอเค ยังนะมันยังนะ บ่
ฮะคือเมื่อยแท้นะ
เลยแล้วเบาอยู่ แจ๊กแจ๊กอยู่ เออ เบาจัง มาพี่น้อย เหยียบแล้วก็ดินเปื้อนใช่ไหม
เที่ยวตัวนอนว่าวะ
จักนอนจัก
ฮะ
เมื่อบ้านนี่จักบ่กูสิหมออยู่ ก็เชียร์อยู่ว่า
ไหนบ่
อือจักบ่ อือบ่
ไม่ดูดิ พ่อไปจังเลย
เออบ่ดูบ่
ดูด้วย
เออ
เออรถจ้ะเหรอ
เออออกเออเออเออออกละ
เออเออ
โอ้เพิ่นนั่งเออเลย
เออเอ๊ะเอ๊ะ
เออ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 
โอเคสามแม่ จ่อยก็สิจบคลิปเพียงเท่านี้ก่อนเนาะพี่น้องเลยเนาะ ไปเจอกันคลิปหน้าคือเก่าคือเดิมขอบคุญกับคุณหลายๆเด้อค่ะมารับชม
บาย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 
คลิปป้า จ่อยเด้อไปแล้วบาย
บ๊ายบาย
บาย
บ๊ายบายลูก
อ้าวบ๊ายบายบ่ลูกอ่ะ บ๊ายบายบ่นะ จ้าเลย
จ้าน่ะ
เสือน้อยบ่ บุ่มบุ่มเลย
ไปแล้วพี่น้องเลย